ป๊าป๊าทำอะไรคะ
มีของใหญ่มาส่งเดี๋ยว
โอ้โห
ดูว่าคืออะไร
กล่องเบลอเลยอ่ะ
มันมาเป็นลังไม้นี้เลย
อะไรเนี่ย
ลังไม้วันนั้นอากงก็ถามว่า สั่งอะไรมาอันเบลอเลยอะไรอย่างเงี้ย
ป้าเปิดไม่เป็นเปิดไง
มันมันมาตีเป็นลังไม้นะ
อืม
มันต้องงัดนะสิ
น่าจะเป็นไหม
นัชชาให้ทายว่าป้ากวางสั่งอะไรมา
อืมอืมไม่รู้อะ
ป้ากวางอ่ะรู้ ลุงอู่รู้ไหม
รู้สิ
รู้สิ
คืออะไร
ให้ถ่ายให้ถ่าย ให้ถ่ายเร็ว
ของเล่นของเล่นใหม่
เครื่อง
เครื่องอะไร
เครื่องกรองน้ำ
เครื่องกรองน้ำบ้านเรามีเครื่องกรองน้ำแล้วลูก
ทำไมคิดว่าเป็นเครื่องกรองน้ำอ่ะ
มันใหญ่เหมือนเครื่องกรองน้ำที่มันเอาไว้แล้วเอากระถางหัวลงไปแล้วก็ไปกด
อ๋อ ใหญ่เหมือนเครื่องกรองน้ำที่ใช้ถังไปรอง อ๋อ เหมือนแบบเครื่องกรองน้ำสาธารณะเหรอ
ใช่
อืม จะได้ไหมเนี่ย
ที่โรงพยาบาล
ย้ายมาไว้ในห้องแอร์ตรง
คืองั้นแล้วมันก็แตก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 แบบเนี้ย เดี๋ยวให้อากงหาเครื่องมือมาช่วย
มัน รู้ยังเครื่องอะไร
เครื่องทำน้ำแข็ง
เครื่องทำน้ำแข็ง ไม่ใช่
เครื่องอะไร
มันคือเครื่อง นี่เห็นไหมมีแท่นๆ เครื่องทำกระป๋องโค้ก ไม่เหมือนกับเคยเห็นกระป๋องโค้กที่มันเป็นมีฝาปิดแล้วเราเปิดกึกอย่างงี้ป่ะ นัชชาใช้แรงไหมเนี่ย ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ใช่
เอาชนตุด <laughs> ขำอากงอีกเดี๋ยว อ่ะแล้วต้องหมุนอันนี้มันด้านหลัง ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะนัชชา มันคือเครื่องอัดกระป๋องนี่เห็นไหม มันจะเป็นกระป๋องอยู่ตรงนี้แล้วเราปิดฝา
ทำโค้กให้หนูกินหน่อย
ทำโค้กให้กินเหรอ ได้ อ่ะโอเค
ลองเลย
อย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นเครื่องปิดฝากระป๋องก็คือเราจะมีกระป๋องแบบนี้ แล้วก็มีเขาจะมีฝาแบบนี้มา แล้วเดี๋ยวเราจะซีลให้มันเป็นแบบนี้ อ่ะนี่ตัวอย่างตัวอย่าง ซีลให้เป็นแบบนี้แล้วเวลาเปิดเราก็เปิดกรอกอย่างนี้ใช่ไหม
ฝาปิดนี้ใช่ไหมแล้วเครื่องมันก็เหมือนหนีบพับฝาลงมาแต่พับแบบปื๊ดอย่างนี้ไง
หนีบลงไป อ่า อ่าเราก็เลยไปหาขนมในบ้านมา
ครับ
ก็ไปเจอเยลลี่ ซึ่งซื้อมาเมื่อวานนี้ เดี๋ยวเราจะทำการใส่เยลลี่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะได้เก็บใส่ในกระป๋องนี้เลยจะได้สาธิตทั้งทีจะได้ไม่เสียของ เอาเยลลี่เอาใส่ไปหลายๆอัน มันน้อย
ระวังใส่เครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไม่ต้องเอาลงมาก่อนกับป๊าป๊า อ๋อไม่ต้อง
เนี่ย
อ่า แล้วหมุนใช่ไหมหมุน
อะไรที่เหยียบนี่คืออะไรอ่ะ
เหยียบให้มันหมุนข้างบนแทนมือหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ลองเหยียบดูไหม อ๋อ
ตามในคลิปเนี่ยเขาบอกให้ยกขึ้นมา
ให้โยกอ่ะ โยก โยกขึ้นมาจนสุดใช่ป่ะ เอามือออกเดี๋ยวมันปั่นมือ
โอ้
หมุนไปหมุนมาเหรอ ฮะ หมุนไปหมุนมาเหรอ เข้าไหมเฮ้ยมันมันดูบานๆอะป๊าป๊ายังไม่ได้เลยดูดิ
มันทำแล้วมันยังไม่เข้าที่เห็นป่ะ
แล้วว่าเธอกดอันนี้ไม่แรงป้าเมื่อกี้
มันควรจะตัด เออมันควรจะตัดให้หลุดไปเลย
แล้วว่าเธอต้องต้องโยกไปถึงตรงโน้นเลยผิดแล้วเนี่ยโยกมันต้องแข็ง โยกไปจนจนสุดอะ
สุดแค่ไหนโอ้โหสุดไม่ได้หรอก
ไม่ได้อะได้แค่นี้เหรอ
ได้แค่นี้
อ่ะหลังจากไปดูวิธีการใช้ใน YouTube มาแล้วใช่ป่ะ
ใช่ต้องไป search ดูว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันใช้ไง
ใช้ยังไงเพราะมันไม่มีคู่มืออะไรมาเลย
ไม่มีคู่มืออย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องปรับความสูงของไอ้นี่ก่อน
ฐาน
ก็คือโดยการปรับอันนี้คลายนี่แล้วก็ไขให้มันพอดีเพราะตอนแรกลงงัดมามันไม่มันไม่กรึบใช่ไหม
วงแหวนสีดำ อ่า ไม่ไม่กลึบมันต้องให้กลึบตรงนี้กลึบตรงนี้
มันต้องแบบนี้กรึบ ความสูงให้พอดี
อ่ากลึบตรงนี้กลึบตรงนี้
สองก็คือว่าต้องปรับไอ้เนี่ยเนี่ยเพราะตอนแรกมันห่างไปพอมันห่างไปมันเลยไม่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 บีบไม่ซีลไงแต่ตอนเนี้ย
อืม ไม่ซีลอืม นี่ป๊าขยับเข้ามาแล้วใช่ไหม
แล้วแต่ว่ามันมันมันเป็นของจีนมันมันแปลกมากประแจมันให้มาเพียบเลย
เขาให้ประแจมาเยอะแยะเลยเนี่ยเครื่องมือ
แต่มันไม่ให้ไซส์นี้มา
ไซนี้ไม่มีเราไปคนที่บ้านเรามาเองใช่ไหม
อืม
ของที่บ้านเรามี
มันงงมากเลยอ่ะ
เออแล้วก็เอามาขยับ
แต่เนี้ยมันแต่ขยับ
น็อตก็หายนะเนี่ยน็อตหายไปตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องไปซื้อ
เออแต่ขยับเขาก็ไม่รู้ขยับเท่าไหนอ่ะมันก็กะกะเอาอ่ะให้มันแน่นขึ้นนะลองดูมา
ป๊ากะเอาใช่ไหม อ่ะลองเอาใหม่
พร้อมนะ ลอง
อ่ะเป็นไง
เรียบร้อยแบบนี้แหละดีเห็นไหม
เออไม่ไม่หลุดใช่ไหม
เย้เรียบร้อยเสียไปกี่กระป๋อง
เออ เสียไปฝาไปประมาณ <laughs> สี่อัน <laughs> สรุปก็คืออันนี้เราซื้อมานะคะ
เครื่องนี้กี่บาทคะ
เพื่อ เก้าพันห้าร้อย
เอามาเล่นนะ
ไม่ใช่เอามาทำค้าขายสิอันเนี้ย
จะใส่อะไรขายคะ
เราจะใส่เค้กขายคือเราอะไปเห็นเค้กกระป๋องที่เขาขายที่ญี่ปุ่นใช่ป่ะมีคนรีวิวแล้วใส่เป็นกระป๋องแต่เขาอะจะเป็นเหมือนกระป๋องโค้กยาวๆสูงๆแต่ทีเนี้ยมันจะใหญ่ไปแล้วก็เวลากินใช่ไหมมันล้วงช้อนไปยากเลยเราทำงานก็ทำลำบากเวลาจะเอาของใส่อะเราก็เลยแบบเอาให้เตี้ยหน่อยแล้วว่าอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีฝาปิดแบบนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเอามาก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูใช้กระปุกคุกกี้นั่นแหละแบบคุกกี้เล็กๆเงี้ยแล้วก็ปิดอย่างนี้แล้วก็ส่งไปให้คุณลูกค้าใช่ไหมคะส่งไปให้คุณลูกค้าที่บ้านทีนี้เวลาส่งด้วยอันเนี้ยเราว่าเราเราจะใส่เค้กให้แน่นเลยใช่ไหมมันก็จะแบบว่าเออไม่ไม่เละเทะหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็มันเก๋ๆก็คือเปิดงี้แล้วก็กินก็เปิดครึบอย่างนี้ใช่ไหมคะเปิดให้ดูเลยไหม
อืม
อย่างนี้เปิดเหมือนฝากฝากปลากระป๋องอะอย่างนี้อ่าใช่ไหม
แต่กินไม่หมดปิดฝาได้นะ
กินไม่หมดแล้วก็ปิดฝาเก็บไว้ได้แช่ตู้เย็น
แล้วก็กล่องก็ไปใช้นู่นนี่ได้
เออเสร็จแล้วก็ล้างแล้วก็ไปใช้อย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเล็กกว่าเค้กกล่องสี่เหลี่ยมที่เราเอ่อ ที่เราใช้ปัจจุบันอะนิดนึงเพราะว่า อันเนี้ยเผื่อคนชอบบอกว่ากินไม่หมดอันนั้นเยอะไปบางทีต้องแบ่งกินสองครั้งเผื่อกินอันนี้จะได้หมดทีเดียวหรือว่าถ้าไม่หมดก็ปิดฝาเอาไว้ได้
เราจะขายให้ราคามันย่อมเยาวลง
ใช่ราคาถูกลงแล้วก็แบบเออแบบบางคนแบบว่าอยากชิมแต่ว่าก็อ้วนอะไรเงี้ยก็กินนิดๆหน่อยๆก็พอแบบนี้ก็เลยแล้วมันเก๋ดีด้วยเป็นเค้กกระป๋องอะไรเงี้ยน่ารักแต่ว่าน้องพิมพ์อ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยเค้กกระป๋องมีขายทั่วไปเยอะแยะแล้วนะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแม่เพิ่งเคยเห็นแต่แม่ว่ามันก็น่ารักดีเป็นเค้กกระป๋องจริงๆอ่ะใจอยากจะทำให้เป็นทรงแบบโค้กกระป๋องเลยแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะมันสูงมันพอมันสูงมันก็จะเยอะเกินไปแล้วก็ คนกินอ่ะเอาต้องเอาช้อนยาวๆนะ
ไม่หรอกคนทำมันยาก
คนทำก็ยากด้วยแบบคิดดูก็จะต้องแบบใส่เค้กลงไปแบบพื้นที่มันจำกัดอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่แปลว่ามันมันน่าจะซีลดีแล้วก็ปกติอะเราก็ปิดฝากล่องเค้กสี่เหลี่ยมแล้วแปะสกอตเทปใช่ไหมมันก็จะเป็นคราบกาวเหนียวเหนียวอะไรเงี้ยมันไม่ค่อย work
ใช่ ใช่แล้วเวลาปิด ปิดฝาสี่เหลี่ยมอะบางทีมันก็กระเดิดไปกระเดิดมาอันนี้มันจะแบบดีกว่าใช่ไหม
อืม
ก็เลยแบบคิดว่าเออเอาแบบนี้แล้วก็น่ารักดีด้วย
แล้วเผื่อส่งแบบรถเย็นได้แล้วมันน่าจะซีลดีขึ้นนะ
ใช่มันก็น่าจะซีลดีขึ้นมันไม่แบบเออแล้วเราจะใส่ให้มันเต็มเต็มหน่อย
แล้วเผื่ออนาคตแม่ขายเป็นพวกแบบอะไรเยลลี่ขายอะไรก็ขายได้
เออขายแบบคุกกี้หรืออะไรแบบเนี้ยมันน่าจะใส่กล่องแบบนี้ได้แต่คือไอ้ไอ้เครื่องเนี้ยมันใส่กล่องแบบกระปุกกระปุกเอ่อกระป๋องเท่านี้ใช่ป่ะหรือกระป๋องสูงกว่านี้ก็ได้นะ
อืม โอ้ยแต่มันยากมันต้องมานั่งปรับไอ้นี่ใหม่เลยคุณแม่
ปรับตรงนี้มันไม่ยากไม่ใช่หรอแค่ลองวางแล้วก็หมุนหมุนเมื่อกี้ป้าแม่เห็นแม่เห็นปั๊บไม่ไอ้ตรงฝาเนี้ยมันปรับมันไม่ต้องปรับแล้วมันเท่าเดิมปรับแค่ความสูง
รู้ เหรอ
ความสูงปรับยากเหรอเมื่อกี้เห็นปรับแป๊บเดียวก็ได้แล้วอะ
มันก็ต้องกะไปมาว่ามันเท่าไหร่จะฟิตพอดีไง
อืม อ๋อ ได้แหละ คือเครื่องเนี้ยมัน เก้าพันห้าร้อย นี่คือถือว่าย่อมเยาแล้วที่เราหาได้ใช่ไหม เพราะว่ามันจะมีอัตโนมัติ คือไม่ต้องมานั่งปรับแมนนวลอย่างนี้ หรือไม่ต้องโยกมือแค่เอาใส่ไปแล้วมันก็หมุนอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะมันเป็นหมื่นแพงสุดสามหมื่นที่เคยเห็นในเว็บนะ
สามหมื่น อืม
ก็เลยแบบเอาแค่นี้พอ เก้าพันห้าร้อย เอามาลองก่อน ไม่แต่เรากำลังคิดว่าไอ้ตอนเมื่อกี้ที่มันเหยียบแล้วมันติ้วเค้กเรามันจะเละวะ
ฮะเมื่อกี้ถ่านไม่ได้หมุนไหมเหรอ
หมุน หมุนสิอ่ะลองดูไม่เชื่อลองดูกระป๋องหมุนติ้วเลยจริงๆอ่ะไม่เชื่อดูของข้างใน
อ่ะหมุน
เห็นไหมกระป๋องหมุนด้วย
อ้าว
เค้กเราก็เละหมด
ฮะ
เค้กเราก็เละหมดเลยสิ
เออ
แล้วเค้กช็อกโกแลตดูไหมจะเละไหมมันเขย่าไง
จริงเหรอคุณแม่ เออทำไงอะ
เออทำไงอ่ะต้อง test ด้วยการเอาเค้กมาแล้วก็ใส่แล้วดูซิจะเละไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมามาเจอกันลองทำดู
เดี๋ยวลองทำดูอ่ะโอ้ยเหงื่อแตกลากันไปก่อนกับหาทำมากๆเลยหาทำมากๆเนี่ยโอ้ย
หาเรื่องจริงเลย